โอ้ย พ้อเห็ดอีกแล้วจ้า เห็ดขอนสนนี่จ้า โอ้ เห็ดเผิ้งน้ำ โอ้ เห็ดสนน้ำผึ้งจ้า นี่ ดอกอ่อนๆ น้อยๆ นี่
Keine Garantie. Ui. Ich sag's dir. Ich hab keine Lust, verfahren Doktor, weißt du das?
Heilig, this
Ja, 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 ja.
This, ich weiß schon, jeden Jahr, ich hab schon mitnehmen.
Ja, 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 ja.
I thought the member here อะไร เธอไม่เคย member อะไรทั้งนั้นแหละ
Ich habe aber keine Member.
เนี่ย ส่วนบานๆ ก็มีจ้ะ เต็มเอเล่อยู่เนี่ย
Schlimm.
เดี๋ยวจะเอาตะกร้าใหญ่เอามา มาเอาดอกบานๆ มันด้วย มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยเด้อจ้านี่ เห็ดสนขอน นี่จ้ะ โอ้ย ข่อยมาซา อันนี้มันเฒ่า แต่ว่าอันใดที่ว่าดอกใส่ได้ก็สิเอา เป็นเห็ดสอนขน โอ้ ปากกูเนาะ สะอาดเด้อเห็ดป่านี่
กระเทียมเอาอยู่บ่นี่
ไผ
เอารถมาแล้ว พี่อ้ายต้องขับออก
Da kommt ein Auto.
มาเวก
ป๊าดนี่ อันนี้มีแต่เห็ดทั้งนั้นเด้อจ้านี่ มื้อนี้เข้าป่านี่ บ่ต้องย่างไกล ข่อยเอาตั่งมานั่งพร้อม นะ นั่น ไฮเหล็กตัดไปเลย ชนะเลย อีปินซุ่มแล้วล่ะ ป๊าด ตัดอันใดก็ตามสะดวกตามสบายแล้วเนาะ เยอะอีหลีเนาะ นี่มีแต่ขาใหญ่ๆ จ้ะ เห็ดทั้งนั้นเลย ตอนนี้ก็เก็บเกาลักต่อได้บัดนี้จ้ะ หลังจากเก็บเห็ดล่ะ บัดนี้สิเอาดอกบานมันเด้อจ้า ดอกตูมก็ได้หลายแล้ว บัดนี้อยากได้ดอกบานมัน ดอกบานนี่สิเอาไปนึ่งจ้ะ ส่วนดอกตูมนี่สิเอาไปอบ แฮ่งเก็บแฮ่งหลายจ้ะ และเห็ดป่านี่สะอาดนำ มื้อนี้ก็จัดการเอาดอกตุ่มๆ ดอกบานก็สิเอาคือกันจ้ะ เพราะว่าดอกตุ่มมื้อนี้คือสิได้หลายอยู่ดอก สะยะอยู่เต็มป่าอยู่ เห็ดสอนขนเนาะ เห็ดสอนขน หรือว่าเห็ดสนขอน หลายหลาย สะออน สิมาเก็บเกาลักนั่นแหละจ้ะ จัดการกับเห็ดก่อน ขามันสะอาดอีหลี
บ่แม่นห่วงเมียบ่ ห่วงตังค์บ่
ห่วงอีหยัง ห่วงเงินในกระเป๋ามันติ เออ ป๊าด
หาเห็ดอันนี้พร้อม คือบ่พ้อวะ
ขางามอีหลีเนาะ
สะอาด คิดฮอดพี่สุเด้อ พี่สุเอ้ย มาเด้อ
เนาะ โอ้ย มาลำสูก็นั่งลูกเดียวเลยเหลียว ตอนนั้นคือบ่เอาลุงมันเก็บ เป็นป่าเกาลักนั่นแหละจ้ะ
จังไดล่ะบาดนี้พี่อ้าย หาทางลงจังไดเฮา โอ้ ist alles hier. Alles hier da hinter hier. โอ้ สะอาดพร้อมพี่นาง
ก็บอกว่าเห็ดป่านี่มันสะอาด พุ่นโตเนี่ยเขาไปเอาโตพุ่นลุงนั่น
เดี๋ยวเก็บตรงนี้มันได้ก่อนนี่ เดี๋ยวเขาไป
งามเนาะ
เออ มันงาม
เลยสำเนาะ
เออ ปีนซื่อๆ หน่อยนึง นี่พี่นาง ถ้าไม่พี่นางนั่งได้สบาย
โอ้ย ถ้ามันเป็นก็ยังแต่กี้เนี่ย สิใครเหลือ
มีดมันอยู่กระตาพุ่นบ่ เอามาคมๆ
บ่มีมีดบ่
บ่แล้ว มีดอันเหลืองๆ มีดคมๆ อยู่แถวกระตา
ตัดไปโลด
มีดอันบ่คม มีดอันนี้
สองคนนั่งตัดเห็ดเด้อจ้ะนะ เห็ดขอนสน ป่านี่หลายหลาย แล้วก็เห็ดก็สะอาดนำจ้ะ Mach short video เลยนะ ให้เด็กนะ Mach short video กันนะ เผื่อ 40 Sekunden แล้วก็ lang video.
โอ้ย งามพร้อม เอาไปอ้าย เนี่ย Schön, das ist verschieden, ne? Das nicht, ne? Muss aufpassen. Muss aufpassen.
เขาก็ตัดเอามอๆ นี่แหละเนาะ บ่ต้องเข้าไปเลิก เพราะว่าเดี๋ยวไปพ้อก็ต้องจอดตัดอีกอยู่ดีนั่นแหละ ออกจากป่าเห็ดแล้วเด้อจ้า มื้อนี้คุ้ม อันนี้เด้อก็สิ จากป่ากะทะลุบ้านแล้วบัดนี้เนาะ ทะลุเมือบ้านเฮาอยู่เนาะ อ้าว ทะลุออกมาแล้ว พ้อแสงสว่างแล้วจ้ะ บัดนี้ก็มีแต่สิเข้าหมู่บ้านเท่านั้นตัวเนาะ อ่ะ
Jetzt besser.
เบิ่งต้นไม้สีทองเอาก็แล้วกัน คันมันเก็บขายได้นี่กูสิเก็บแม่งคักๆ เบิ่ง
พุ่นเขาเจ้าไถนาอยู่พุ่น ไถสวนอยู่
ไถขี้ดินก็พ่นดิน เพราะว่าเขาสิต้องลงพวกผัก คือว่าบำรุงดินไง ทะลุออกแล้วจ้ะบัดนี้ ถึงหมู่บ้านเฮาอยู่แล้ว อ้าว ฮอดบ้านละบัดนี้ ถอยดากเข้าบ้าน ไปสิบห้วยห่านโคก ก็ต้องเข้าบ้านคือเก่าเนาะ ฮอดบ้านแล้วจ้ะ มื้อนี้เห็ดเพียบเลยจ้ะ นี่ บัดนี้ก็มีแต่ทำความสะอาดเท่านั้นจ้ะเนาะ
เห็ดยาก็มี เห็ดยาบ่งามมาถ่ายไปนี่